สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับ
เช่นกันจ้า มีความสุขหลายๆเด้อสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
<laughs> เป็นจังไดคนทั้งคุณฝันหยังอีกบ่
บ่ครับบ่ฝันดอกก็ตกเป้านั่นละ
อืม ตัวเก่าล่ะเนาะมีดวงก็สิถูกคือว่าล่ะตัวเดียวโคโลนึง
ถือแค่
ถูกแท้ๆ
ถือแค่ละงวดนี่
<laughs> ถูกแท้ละงวดนี้เฮาสิมาโค้งสุดท้ายฝันให้มันน้อยลงแม่นบ่จ้า
อืม แม่นแม่นครับแม่น
อืมค่ะค่ะไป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 โค้งสุดท้ายไปฝากไปตอนจ่อมือจ่อเว้นแล้วเด้
มีแนวทางที่ดีอยู่
จ้า
เดี๋ยวเด้อหา เอกสารกัน
จ้า
เอาเอาเอา
จ้า
เป็นพี่น้อง เบิ่ง พอบน
จ้า วิ่งจ้า
แลน เจ็ดกับสามตัวเก้านี่แหละอ่ามันก็
เจ็ด เจ็ดกับสาม
เจ็ดกับสาม
จ้า
เอาเจ็ด เจ็ดวงวงกลมที่เจ็ดเด้อ
จ้า
อ่าแล้วก็ จับคู่ ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เออซ้ำนี่แหละ
สาม
เอ่อวงกลมที่ศูนย์สามตัวเดียวโคโล
ฝันไปศูนย์สามตรงกับเลขฝันพอดีจ้า
แน่นครับ บัดนี้เพิ่นสิถามเอ้าให้คือให้วิ่งเจ็ดคือเน้นเจ็ดคือไม่ให้ศูนย์สาม มันเป็นจังสี่ครับเจ็ดนี่ขึ้นมั่นใจหลักร้อย
จ้า
เจ็ดศูนย์สามตัวเดียวครับ
อืมคือใส่สามตัวนี่เจ็ดศูนย์สามตัวเดียวเลยแม่นบ่จ้า
แน่นครับมั่นใจเลขเจ็ดก็หลักร้อยมีเจ็ดมีหนึ่งมีมีเจ็ดมีหนึ่งแล้วก็มีแปดอีกตัวหนึ่ง
จ้า
ตัวใดนะหลักร้อยให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
เจ็ด หนึ่งเจ็ดแปด
หลักร้อยมี
วงกลมที่เจ็ดครับวงกลมที่เจ็ดหลักร้อย
หลัก หลักร้อยมีหนึ่งมีเจ็ดมีแปดบ่จ้า
ครับวงกลมที่เลขเจ็ด
จ้า
วงกลมที่เลขเจ็ดเนาะมันก็มีเจ็ด เออ เจ็ดศูนย์ สาม
จ้า
แล้วก็เจ็ด เอ่อ ได้หนึ่งเจ็ดสาม
จ้า
แล้วก็ การเป็นตัวหนึ่งแปดศูนย์หก
แปดศูนย์หก
ครับตามหลักมาแปดศูนย์หกมันก็มีหกคือกันมี เลขผมจะมีอยู่ข้างไอ้มาครบบนนี่มีอยู่สามคูมีคู มีเลขมีคูณหนึ่งกับศูนย์
จ้า
หนึ่งกับศูนย์มาตัวหนึ่งครับมาตัวหนึ่งแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็เจ็ดกับ
จ้า
หก มันก็มาตัวหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์แล้วกันเจ็ดกับหก
จ้า ค่ะ
แล้วก็ สามกับสี่หนึ่งมาหนึ่งตัว
จ้า
มันจะมีสามคู่นะครับแต่ว่าเราติถอดออกมาตัวใดเท่านั้นล่ะ นี่ถอดมาถือว่าเท่านั้นล่ะมีหนึ่งกับศูนย์คู่กันแล้วก็เจ็ดกับหกคู่กันแล้วก็
อืม
อืม สี่กับสามกับสี่คู่กันครับ
จ้า
อืมนี่เลขมาครบบน
ค่ะกับพยายามตัดน้อยที่สุดเนาะ
ครับ ครับครับครับนี่ก็ คิดว่าที่ว่าน่าจะมาน่าจะมา เต็มเต็มแหละไอ้เจ็ดถึงสี่เจ็ดต้องเป็นหลักร้อยสินะ
จ้าเจ็ดมานี่มาหลักร้อยแท้ๆล่ะว่าติ
ครับขันมามาหลักร้อยครับเจ็ด
จ้า
แบบนี้ล่างครับล่าง
ล่างจ้า
ล่าง วิ่งห้า
วิ่งห้า
มันมันจะว่าเอางวดไอ้บ้านบ้านคลิปแรกก็ให้แปดกับเก้า
จ้า
หามันเป็นเลขที่กว้างก็ครับมันจะไปได้ทั้งแปดทั้งเก้าที่นะ
โอ
จับคู่กับแปดห้า
้ แปดห้า
เก้าห้าครับ
เก้าห้า
แล้วก็เจ็ดห้าอีกคู่หนึ่ง
เจ็ดห้า
วงกลม ที่ วงกลมที่แปดห้ากับเก้าห้า
จ้า
สองตัว
เน้นเน้นเน้นคือสองหาง
ครับ สองหางแมนแมนแมนต้องให้กลับนั่นเด้อ
อืม จ้ากลับไว้น้ำแน่
กลับกลับกลับน้ำทุกทุกทุกตัวละทั้งบนทั้งล่างละกลับแล้วบ่ต้องกลับหลายแต่ว่าไอ้นี่
อืม
แปดหาเนี่ยผมบ่บ่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่หารสิมาหลักร้อยเอ้ยหลักหารสิมาหลักสิบหรือว่าหลักหน่วยเท่านั้นล่ะ
จ้า ให้กลับไว้แน่
อืม ครับแต่ว่าคิดว่าหามาแท้แน่นอน
จ้า
ล่าง ครับ
คันแม่นคันแม่นว่าผู้ใดทุนน้อยนี่จัดไปโลดเนาะเจ็ดศูนย์สามตัวเดียวโลดเนาะวัดดวงไปเลย
แม่น
อืม ค่ะ บนเป็นบน
ศูนย์สามสามศูนย์นี่ผมว่าจังไรกะ มาอยู่ดอกมาอยู่ดอกศูนย์สามสามศูนย์เนี่ย
ลอยมาแท้ๆ
มันประกล้าร้อยศูนย์สี่มั้งหือ
<laughs> มันบ่แน่นอนเด้จ้า อันใดก็บ่แน่นอนเด้
แต่ว่าสูตรมันก็เลขสี่กะมาพอๆกับเลขสามนี่แหละวะพอถึง
อืม ค่ะ เลขวันออกวันอาทิตย์นี่สิบ่
แต่ว่าเลขสามหลายกว่า
บ่สิมาเบิ้ลบ่ส่วนมากออกวันอาทิตย์นี่สิมาแปลกๆเด้จ้ะ
ครับครับก็ตามนี่แหละตามที่ให้นะครับคิดว่าน่าจะ
บ่พลาด
บ่พลาดนะวันนี้นะน่าจะมาอยู่
ผู้ ค่ะ ผู้ใดมักแล่นก็แล่นโลดเนาะ
ครับ
จ้า แต่ว่าศูนย์สามสามศูนย์นี่งามอยู่ มักนำอยู่เด้ เจ็ดศูนย์สามเนี่ย มักนำอยู่ แต่ว่ามันสิซื้อได้บ่
อืมนักน้ำก็จัดจัดรถ
จัดโลด <laughs> สิต่อยไว้จักหน่อยอยู่ดอก ย้านไปขัดดวงเขาเจ้านะ
เออมันก็ดวงไว้ดวงมันจังว่าล่ะเนาะดวงคนบ่เท่ากัน
ต่อยไว้ แม่นจ้ะ
อ่าบุญบุญหลาย
แม่นอีหลี
บุญบุญหลายก็ได้หลายบุญหน่อยก็จังว่าล่ะ
แม่นค่ะถึงสุยปิดสุยแปดแต้มขึ้นลงแต้มอยู่หั่นแหล้วถ้าแม่นว่าบ่มีดวง
อืม
อืมค่ะสงกรานต์ได้ไปเที่ยวไสบ่ล่ะจ้า
บ่ได้ไปไสหรอวะครับบางสมมันขี่ข้านไอ้เปียก
อากาศก็ร้อนนำเนาะ
อากาศร้อนน้ำไปเดี๋ยวก็สมันแห้งไปฮิตได้นั่นสต๊อกไปฮิตสต๊อกิ
นั่นต ระวังเจ้าของเด้อระวังสุขภาพ
กำลังฮิตกำลังให้กันหลายอยู่
แม่นอยู่ค่ะ
ไป ฮิตสต๊อกฮิตสเต็กเนี่ย
มันร้อนแฮงคนก็เป็นแหน่จักหน่อยนั่นล่ะเอาดูแลสุขภาพเด้อจ้าบ่เป็นตาไปไสก็อยู่บ้านนั่นล่ะมันร้อน
มาย้ำนะครับเลขเลขเลขล่างเนี่ยเก้าหากับเก้าหากับแปดหาจ้างได้ก็กลับไปน้ำนะครับกลับไปน้ำเด้อ
กลับไว้น้ำต่อยไว้ให้ได้เนาะ
เพราะงวดเก้าหางวดที่แล้วเนี่ยมันก็ฝันว่าเนี่ยอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้สินะงวด
อืมค่ะ
งวดที่แล้วฝันเก้าหาเด้มันฝันนั่น
อืม จ้าต่อยไว้ให้ได้ห้ามพลาดแต่ว่ากัน
อืม เนี่ยอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้
จ้าแต่ก็เจ็ดศูนย์สามอย่าทิ้งเลขฝันคือกันเนาะ
เจ็ดศูนย์สามก็ทั้งฝันทั้งเลขห้องพักทั้งโอ้มันมันรวมกันอยู่ศูนย์สามนี่แหละ
ค่ะมันมันชนกันหลายหม่องก็อยากให้ต่อยไว้เนาะค่ะมีบุญมีดวงสมพงษ์กัน
อืม มันกันหลายแมน
อื
เพราะว่าผมก็จัดไปแล้วสองคู่สิบสองล้านล่ะ
ม โอ้ สิบสองล้านสาธุเด้อให้ได้สมพรปากเนาะได้ก็ดีใจนำคือว่าล่ะจ้าแต่ว่าผู้ใดอยากโทรหาโดยตรงหรือสนใจทางเพื่อนบ้านก็โทรไปได้ที่ศูนย์เก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์สองหนึ่งห้าหนึ่งเหมือนเดิมเนาะจ้า
ครับเหมือนเดิมครับคือเก่าครับก็
สอบถามได้
อย่าลืมช่อง
ลักกี้ช่าง
นั่นละช่องลักกี้ช้างนั่นแหละครับ
จ้าสามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้ในช่อง YouTube เนาะจ้าเนาะ
ครับครับครับเปิดเบิ้ง
เอา จ้าเอาบ่รบกวนเด้อค่ะให้ม่วนๆนะสงกรานต์จีปีนี้ก็ม่วนๆจ้าดูแลสุขภาพ
ครับ ครับครับครับ
จ้า
ขอให้ทุกคนมวนมวนสนุกสนุก
ค่ะค่ะ
ไปเที่ยวไปกะอย่าดื่มอย่ากิน
ค่ะอันตรายเนาะ
อันตรายครับผมให้เหรียญน้ำอย่างเดียว
ค่ะ จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าเฮงปังดังรวยงวดนี้
ครับครับครับคือกันครับคนครับ
ค่ะสวัสดีจ้า